มาดิ เอาแรมเพจไปครับ อือหือ เดี๋ยวกันนะ เราต้องแอบก่อนนะ ไอ้นี่ครับ ตัวอะไรไม่รู้แหละ ไม่รู้ ไม่รู้ เฮ้ย เฮ้ย ลูชาดอ ลูชาดอ นี่ โอ้โห แค่เฉียวๆนะเนี่ย สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูเฟเลียปืนโกรธกันโอ้โห เฮ้ย คือเราลองปืนโกรธกับเจ้าดักไปแล้วใช่ไหมคราวนี้มาลองกับ Ultimate เฟเลียกันบ้างครับผม หุ่นที่ถึกทนที่สุดในเกม เออระหว่าง Ultimate เฟเลียกับเจ้าเทสเนี่ย ใครถึกทนกว่ากันเนาะ จะใช้เป็นเวนอมแล้วก็เบนนะครับผม เบนเนี่ยครูเอลเบนอยู่ที่เลเวลหนึ่ง Mark สามครับผม damage อยู่ที่ หกร้อยห้าสิบเจ็ด ยิงที่ระยะ สามร้อย เมตร reload แค่ สาม วินาทีเท่านั้นเอง และค่าความเสียหาย ดี โอ ที เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ครับผมสำหรับโดรนก็ใช้เป็นโดรนฮิโรโกะนะครับเนี่ยสายถึกสายทนเนี่ยให้โดรนฮิโรโกะใช้โมดูลก็ฮิวเลือดได้อ๋อแล้วยิ่งเราใช้โมดูลฮิวเลือดด้วย แล้วแถมใช้โดรนฮิโรโกะด้วยก็ยิ่งฮิวเลือดแล้วฮิวเลือดอีก และเพิ่มเลือดให้ทั้ง สิบเปอร์เซ็นต์แน่สำหรับนักบินผมจะใช้น้องรีเซล and ไบโอเน็ตนะครับผมความสามารถของคู่นี้จะทำให้เจ้าเฟเรียเนี่ยป้องกันการเจาะความต้านทานได้ครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ skill ต่างๆก็ตามนี้เลย คือจริงๆอ่ะเซตนี้ผมตั้งใจเอาไว้ที่จะจัดการเจ้าเทสครับผมเพราะว่าปืนกรดค่ากรดกัดกร่อน ดี โอ ที เนี่ยมันจะไม่สนใจเกราะหรือว่าอะไรครับผมมันจะซึมเข้าเนื้อเลยเฉพาะค่ากรดนะก็หวังว่าจะ work กับหุ่นแท้งๆอย่างเจ้าเทสครับผมไปครับเพื่อนๆพาเจ้า Ultimate Failure ปืนกรดเนี่ยลงสนามมาดีกว่าวันนี้จะเจอเทสสักกี่ตัวเนี่ยว้าวถ้าเพื่อนๆซื้อของใน web shop ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไปขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย เฟเลียครับ โอเคมา test ครับตัวนี้นะ โอ้โห ต้องโดนแหละต้องโดนแหละ โดนอีกแล้วอ๋อไอตัวโดดนี่เหรอเรียบร้อยไปแหมแล้วก่อนนะเดี๋ยวเคลียร์ศูนย์ก่อน โอเค ไม่มีปัญหาแค่นี้ไม่ใช่ปัญหา ต้องโดนแหละต้องโดนแหละ เฮ้ย เฮ้ยมันแทบไม่เข้าเลยเหรอเนี่ยอ่ะโดนล็อกเลย assist ไปครับยังดีว่ะไอ้นี่ไอ้นี่เฮ้ยเกินระยะ จัดไปดิ อือหือบลายอีกแล้ว โอ้ย แหมนูโอนูโอเฮ้ยโจ๊ก นี่กระโจ๊ก เฮ้ยไม่กี่วินี่ได้ข่าวอ่ะ โอ้โหลงหวบจ้ากัดก่อนไปเรื่อยๆครับเซฟ นี่ไงนี่ไงนี่ไง กัดก่อนไปกัดก่อนไปหิวครับ อือหือ มา ลองบลายอีกเฮ้ยหายตัว บักโจ๊กมา เรียบร้อย assist ครับเฮ้ยคิวสิเราได้ เพราะว่าค่ากัดก่อนของเราไง โอ้โห เฮ้ยหายตัว โจ๊กอีกอืมรำคาญโจ๊ก เอาไปยานแม่ลงมาครับ นั่นแหละครับ จะทันเหรอ เอาก่อนเลยเอาก่อนเลยครับ เฮ้ยมา โอ้ นี่ไงไงกดดันกดดันกดดัน เร็ว โอ้โหคอนดอร์ครับ เพลงพลังเพลงพลังกันแล้วอ่ะ แอบก่อนแอบก่อน มาดิ เอาแรมเพจไปครับ อือหือ เดี๋ยวกันนะเราต้องแอบก่อนนะ ไอ้นี่ครับ ตัวอะไรไม่รู้แหละไม่รู้ไม่รู้เฮ้ยเฮ้ยลูชาดอลูชาดอ นี่โอ้โหแค่เฉียวๆนะเนี่ยว้าวไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้ตัวแสบไอ้ตัวแสบ เฮ้ยอย่าแหลกสิลูก เศษครับผม assist ครับ ว้าไปก่อนไปก่อน แหมเอาใหญ่เอาใหญ่ลูชาดอโดดครับ เฮ้ยตัวอะไรมีโล่ น่าจะแป๊บเดียวแหละอ๋องูครับ อืม เอาดีครับสเปรดไป เฮ้ยอยู่ฝั่งนู้นกันหมดเลย <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฉินโลเฉินโล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกัดก่อนครับกัดก่อนกัดก่อนกัดก่อน เสร็จครับผมอ่ะลูชาดอมา โอ้โห เฮ้ยเข้าดีของเราหรือเปล่า ไม่น่าใช่ อีกตัวนึง นี่ไงนี่ไงนี่ไง เลือดเต็มเหมือนเดิมนะตอนนี้เฟเรียนะ เราจะต้องมาไม่เป็นไรเพื่อนมอนอยู่ด้วย อย่าไปกลัว นั่นแหละนั่นแหละ reflector แล้วไงอ่ะถ้าไม่รู้สึก สามสองหนึ่งมาต่อครับ แหมเขียวเหลืองเขียวเหลืองแหมถ้ามีแดงนี่เป็นลัสต้าแล้วเนี่ย โอ้ยน่ารำคาญว่ะ เฮ้ยเพื่อนนายเล่นเป็นป่ะ อย่ายิงแป๊กๆสิ เราต้องชาร์จให้มันเยอะๆก่อน นี่ไงโดนละเขาโดนเขาหลอกแล้ว อุ้ยเพื่อนเราล่วง โอ้ my god โอ้ my god โอ้โห เร็ว เฮ้ยเข้าดีเข้าดีเข้าดี เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ่ะงงดิท้อใจดิ <laughs> เกิดการท้อใจขึ้นมามันเล่นตัวอ่อนแอแล้ว มันเล่นตัวนิ่มแล้ว โอ้โห ดันแม่มาก่อนครับผมว่ามันชักน่ารำคาญแล้วว่ะ ไปไปเล่นพวกนู้นดีกว่า ผมว่านะ มันไม่น่าจะแบบ สบายแล้วไอ้พวกนู้นมันคอยเก็บสแปร์ไปเรื่อยๆเว้ย โอเคหมดแล้วใช่ไหม ไปครับ ลุยกัน ไปจัดการกลุ่มนี้ดีกว่าเออ น่าจะดีกว่าสเปลชไปลูก งูงู จัดไปดี โอ้โห เศษ assist ครับไปดัก แล้วไงอ่ะแล้วไงอ่ะโอ้โหอ้าวอ้าว จัดมาอีกครับ ฮิวฮิวฮิวเรียบร้อย อยู่ไหนอีกยี่สิบหกต่อยี่สิบครับผมเหลืออีกสองคน งูเอ้ยงูยังอยู่ <laughs> เดี๋ยวแป๊บเดียว แป๊บเดียวแหละงู เดี๋ยวงูก็ลงแล้ว ลงมาลงมา กำหนดเป้าหมายผิดพลาดโอ้ย เฮ้ยสี่คนเฮ้ยเยอะเลยไม่ได้แค่นี้นี่หว่าคอนดอร์ครับ เอาไปก่อนเลยครับ นี่ไงขัดก่อนไหมครับให้ติด last stand เรียบร้อยไปเอางูเอางูโอ้โหเฮ้ยจะหยามกันเกินไปแล้วนะ หืม อยู่ใกล้ๆขนาดนี้ต้องต้องต้อง ต้องเสร็จพี่สิหลบได้ก็ไม่รอดป้าหวา มันกัดก่อนป้าหวา โอเคครับ ลุยกันนี่คือเลือดเต็มเหมือนเดิมอยู่นะ เหลือสามคนนะ splash splash ครับนี่คือขนาดไม่ได้ใช้ skill ด้วยเนี่ย ว้า ไป อยู่ไหนอีกไอตัวเมื่อกี้อยู่ไหนเนี่ย ไอนี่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  อะไรอะไรฮาปี้อะไร ฮะ โอ้โหลงหัวป่ะ assist ป่ะ เฮ้ยมันหลบมันหลบมันหลบ นี่ไงนี่ไง เอาปืนที่สามไปยิงครับ ปืนหลักปืนหลัก เสือบเรียบร้อยซึบซึบ โอเคเราจะต้อง reload กระสุนก่อน จังหวะมันเริ่มไม่ได้กันแล้ว โอเคไปครับลุยกันหมดอ่ะหมดเลย โถเอ้ย เกลี้ยงเฮ้ยถึกทนแล้วแถมยิงแทงดี ปืนโกรธจ้าวู้ฮู้ เกินระยะอีก อิมุกิครับ อืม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 ลงมา ลงมา จบเลยปะโถ Ultimate Failure ครับผมปืนกรด โอเค อุ้ยโอ้นี่ขนาดทีมเราหายไปคนด้วยนะเก้าล้านเจ็ด สิบสองคิวครับว้าว มายังมายังเฮ้ยเทคไปบ้าน โอ้ย อืม ตัวอะไร Raptor ครับ เอาปืนกดไปกินก่อน อือหือ อุ้ยเพื่อนเราเสร็จเลย จัดมา ยานแม่มาครับ โอ้โห เร็วดี เนี่ยเรากัดก่อนเรากัดก่อนครับ ติดล้ายังติดล้ายังยังอีกยังอีก เดี๋ยวเองก็ reload โอ้โหไม่เข้าเลยอ่ะเฮ้ย กำหนดเป้าหมายผิดพลาดซะงั้น โดนอะไรไปวะโอ้โห นี่ไงนี่ไง ว่าเข้าดีใช่ไหมล่ะอ้าวทำลายตัวเองซะงั้นนะ โอ้โถ ไปไปครับคงเซ็ง <laughs> ท้อใจละสิไอตัวนี้ครับ เฮ้ยบักโจ๊กเหรอ เอาคิวคิว มา ใช้ปืนกดไปครับ เนี่ยแหละมายิงเทสเข้าดีดู เพราะมันเข้าเนื้อเลยไง มันไม่ต้องผ่านเกราะ force field ผ่าน เฮ้ยไอ้นี่ โอ้โห นานนานมาเล่นเราอีกมาเล่นเราอีก โจ๊กครับ เฮ้ยบักโจ๊กบักโจ๊ก รอก่อนรอก่อนจัดมา นี่ไงนี่ไง อือหือ test test ครับมาเราต้องเล่น test นี่แหละ เฮ้ยใครวะอ๋อหอยโจ๊กเพื่อนเราเราก็ตกใจดิ เดี๋ยวนะค่ากัดก่อนมันก็เข้าดีอุ้ยมันนี่แล้ว ใครยิงใครยิง เดี๋ยวเองจะโดนเดี๋ยวเองจะโดนเราเล่นเทสอยู่ เฮ้ย เดี๋ยวนะไม่ไหวแล้วว่ะ เฮ้โอ้โห เยอะไปจ้า <laughs> ว้าว โอ้โหฝั่งนี้เพียบเลยว่ะ ตรงนี้อะไรเนี่ย โอเคครับไปไปเราลุยตรงนี้ดีกว่าเฮ้ยเยอะไป เยอะไป เฮ้ยจะตายแล้วเหรอ ลาวนาครับ splash splash สองหนึ่งครับไปลองดูดิ นี่ไงนี่ไงนี่ไงแล้วยังไงแล้วยังไงครับ โอ้ย โอ้ยโอ้ยอย่าเบียดอย่าเบียดทำไมต้องมาเบียดด้วยหึ อ้าวหนีเลยเหรอ ฮะหนีเลยเหรอ อะไรใครสะกิดหลัง <laughs> มาเดี๋ยวครับต้องโดนเรียบร้อยไป ลูชาดอครับ ลูชาดอยานแม่ลงมา เอาปืนกรดไปกินก่อนโอเคเรารอแป๊บนึงครับ ดีเฟกเดี๋ยวก็หมด นี่ไงนี่ไงนี่ไง ซืบเรียบแอซิด โว้ แพ้แพ้แฟบติด last stand เลยดิเฮ้ยคอนดอร์ครับ ค่อยๆเดินไปเลือดเต็มเหมือนเดิมเลือดเต็มเหมือนเดิมไม่ต้องห่วง เอาปืนกรดไปครับ ทะลวงเกราะสิจ๊ะ โอ้โห เดี๋ยวนะเราไปเสานี้ดีกว่าครับเฮ้ยขึ้นอีกแล้ว เอาก่อนเอาก่อน มา ถึกทนนะแพ้นะ โอ้โหกัดก่อนเฮ้ยอ๋อแพ้มันได้พลังจากไอ้กรดนี่หว่า แต่ไม่ใช่ปัญหาป่ะเพื่อนเราเพียบ <laughs> โอเค นะเรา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 จะไปไหนดีวะ โอเคครับไป ลุยตรงนี้ดีกว่าครับ ฟึบ speed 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 เร็ว กลับด้านก่อนครับลาวนายังอยู่อีกเหรอไอ้ตัวนี้ยังอยู่อีกเหรอเออ โอ้ นะยังอยู่ยังอยู่นะเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยเสากลางครับ ไปเข้าเสากลางดีกว่า เอาเสาให้หมดทุกต้นเลย ด็อกแดกด็อกแดกมาเฮ้ยเพื่อนเรามี Ultimate Arthur เว้ย เอ้ยอย่าบอกนะว่าเทส <laughs> ยังอยู่อีกหรือ เฮ้ยยังอยู่จริงๆด้วยว่ะ โอเค ไปลองดูดิเฮ้ยลาวนาตัวนี้ครับ ต้องโดนดิ ไม่รู้สึกครับไม่รู้สึกครับ โอ้โห ยังไงยังไงยังไง ไม่จะหนีไปไหนเลยนะฮะไม่เอาเสาด้วยนะหนีอย่างเดียวเลยนะ รู้ว่าเอาตัวรอดดีไงแต่ว่าเฮ้ยมันก็ต้องช่วยทีมมั้งบ้า จบเลย Ultimate Fenrir แล้วคือเนี่ยเทสเนี่ยเจอปืนนี้เข้าไปผมว่ามันก็เข้าเนื้อดีนะกลับมาลงจอดแล้วครับผมเฮ้ย โคตรถึกโคตรทนบ้าบอไปแล้วคือเอาจริงที่มันทนด้วยส่วนหนึ่งมันมาจากโมดูล Unstable Conduit อันนี้ครับผมกินเซลล์ห้าสิบเซลล์แต่ว่ากดปุ๊บก็จะฮิวเลือดให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยอ่ะโอ้โหถึกทนมากแต่ว่าบางทีเว้ยเราซ่าเกินไปปืนไททันอ่ะมันก็เจาะค่าต้านทานได้ใช่ไหมแม้ว่าจะมีนักบินรีเซลแต่ว่ามันก็กันการเจาะได้แค่ครึ่งเดียวไงและปืนไททันขนาดใหญ่ครับผมมันเจาะต้านทานได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนว่ายิงเข้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และปืนไททัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็แรงแล้วเปล่าวะ เออเออแต่ก็ ฮิวเลือดสู้ได้คือบางทีศัตรูสู้ด้วยกันไททันด้วยกันไอ้ไททันมาสู้กับเราอะรำคาญจนต้องหนีไป มันก็น่าจะเข้าใจได้แหละโดนเพื่อนว้าวถือว่าเป็นหุ่นที่แท้งที่สุดในเกมนะคือมันแท้งโดยพื้นฐานอะไม่เหมือนเจ้าเทสเพราะเทสมันมีทั้งเกราะมี force field ใช่ไหมแต่เนี้ยมันแท้งด้วยตัวของมันเอง อืมสุดยอดแต่ว่ากินเซลล์พลังงานเยอะมากๆเลยแล้วเพื่อนๆล่ะครับตอนนี้ยังใช้ Venom Bane หรือว่า Toxin อยู่หรือเปล่าใช้กับหุ่นตัวไหนก็มาคุยกันได้นะแล้วเพื่อนมีเฟเลียไหม Ultimate Fenrir ตัวเนี้ยถึกถึกโคตรทนเลยสำหรับวันนี้ผมและเฟเลียขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอล